สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Suzuki Crystal มานำเสนอนะครับ Suzuki Crystal รถเดิมๆนะครับผม เดิม อ่ะให้ดูตำหนิครับตำหนิตรงนี้แตกนะครับ ตรงนั้นเดิมๆนะครับ นี่สตาร์ทมือนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้าย เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ นี่สนใจก็ติดต่อที่ Facebook ออสซิ่งทะลุฟอยนะครับผมอ๋อราคานะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ